พี่เต๋อ
อะไร
อย่าบอกนะว่า
ไม่ใช่
อ้าว
เขาเอง
มีข่าวดีเหรอวันเนี้ย
ใหม่บอกมีข่าวดี
ไม่ใช่
ออกซิงเกิลใหม่
มีข่าวดีมีข่าวดีมาประกาศ
อ้าวพี่เต๋อวางแผนว่าเราคุกเข่าขอแต่งงานเขายังไงบ้าง
เออ
อันนี้เริ่มอะไรยัง
เอาเริ่มจากนี้ก่อนเคลียร์ก่อนแหวนอันนี้คือยังไงฮะ
วันนี้ของน้องเขา
อ๋อ
แต่เม็ดมันใหญ่มากเลยนะพี่เต๋อหนักใจมาถ้าอนาคตมันจะต้องใหญ่กว่านี้
หนูซื้อเองค่ะ
เหงื่อตกเลยอ่ะ
อันนี้คือที่ใหม่ซื้อให้ตัวเองตอน
เหงื่อแตก ให้ตัวเอง
ซื้อเองค่ะ
อ๋อ
ไม่สวยเท่าไหร่ซื้อให้
เป็นการบอกว่า
คือการซื้อเพชรให้ตัวเองไม่ค่อยสวยค่ะมันต้องมีคนซื้อให้
อ๋อ
เป็นการบอกว่าอยากได้แบบ
ไม่ ประเด็น
คนซื้อให้ต้องใหญ่กว่านี้ปะ
ประเด็นคือซื้อให้ตัวเองซะใหญ่เชียว
เออ
แล้วเราก็เหงื่อแตก
ไม่เขาอาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้เราไง
หรือว่าเราลองซื้อเล็กๆให้เขาจะได้รู้สึกแบบว่าเซอร์ไพรส์กว่าเดิม
โหคนเซอร์ไพรส์น่าจะเป็นผมถ้าเป็น
เออ เออ
ทำไม
ไม่
น่าจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์
แต่ถือว่าพี่เต๋อก็ได้ reference แล้วนะว่าน้องเขาชอบแบบแนวนี้วิบวับแบบนี
ครับ
้
อยู่ๆก็เสยผมซะอย่างนั้น
เออ
แป๊บนึงผมมันวุ่นวายแล้วก็มือมากับผมตลอด
เออ
เป็นไงบ้างทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจออกงานคู่กันหลังจากที่ไม่ค่อยได้เห็น
ก็
โหเราไม่ได้ออกงานคู่มานานมาก
ไม่ได้ออกงาน
ใช
แล้วค่ะ
คู่
่
ตั้งแต่
นานมาก
ยังไงนะอืม
โค วิดแล้วก็อะไรแบบหลายๆอย่างเลยอะ
หลายปี
เออ
ไม่ได้ออกเลยเนาะ
ครับ
เออไม่ทรงตัวไม่อยู่อ่ะลูกหรือยังไง
มือทำไมมือต้องจับอย่างนั้นนะ
ยังไง
เขา
ไม่มีแรงยืนเลย
ก่อนหน้านี้เขาบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ต้อง
ต้องมีคนคอยพยุง
พิงนิดนึงต้องจับไว้หน่อยครับ
อืม
ค่ะ
จริงๆมีงานคู่ติดต่อมาเยอะไหม
พี่ว่าไงหนูก็ตามนั้นละค่ะ
จริงๆมีงานคู่ติดต่อมา
ก็มีบ้างครับแต่ว่าจริงๆแล้วต่างคนจะมีงานด้วยกันเยอะมากครับก็จะหาจังหวะที่แบบตรงกันก็หนึ่งก็คือยากแล้วแล้วก็
ของตัวเอง เออ
สองก็คือ ก็คือยากเลยกลับไปข้อแรก
แต่ว่าเป็นคู่ที่
แล้วพี่เต๋อ
อันไหนๆสองละสามเลยละกันนะสาม
ออกงาน
หายไปไหนมา
มีสาม
อืม
ในช่วงเวลาที่ไม่ได้ออกงาน
อ๋อก่อนหน้านี้ไปเข้าห้องน้ำมา
ไม่หมายถึงหายจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
คือที่หายไปเมื่อกี้อะค่ะ
ผมไม่
เออ
ก็คือไปหายเข้าน้ำ
คือผม ช่วงนี้มีงานทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าอยู่บ้างครับก็คือไปถ่ายก็จะเป็นช่วงที่ทั้งอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยว่างเลยครับ
เออ
ก็เขาเขียนบทให้หนูไง
อ่
ใช่ครับไปหลายๆเดือน
ต้องเขียนบทให้หนูเล่นไง
า
มีเขียนบทด้วย
อีกแล้วเหรอมันมือชกไปอีกเหรอ
มัดมือมาเลยเขียนบทให้หนูเล่นไง
มัดไว้แล้วมัดไว้แน่นเลย
เอออันนี้ก็คือเป็นสาเหตุทำให้คู่เราไม่ค่อยได้รับงานคู่กันเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
แล้วคนจ้างก็ไม่จ้างมาด้วยค่ะ ค่ะ สั้นๆเลยคือถ้ามีจ้างก็รับค่ะ
ถ้ามีก็รับ
ก็รับอ๋อ
ใช่ค่ะรับค่ะอาจจะไม่ได้มีเราอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาลงรูปคู่บ่อยเขา
ครับ ครับ
เออ
อาจจะไม่รู้ว่าเรายังคบกันอยู่
จริงๆมันมีคนถามนะ
ฮะ
เพราะน้องใหม่ชอบไปทะเลคนเดียวนึกว่าไปพักใจ
อืม
ไม่ได้ไปคนเดียวนะ
บางทีผมก็ไปด้วยแหละครับแต่ผมก็รับหน้าที่เป็นตากล้องไป
อ๋ออยู่หลังกล้อง
แต่เราเป็นคนถ่ายให้ทุกช็อตเลยรูปเลิก
ก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆนะ
อืม
แรกๆก็คือถ่ายไม่ได้เลยจนเขาท้ออะครับเราก็เลยแบบเหมือนว่าเอ้ยไม่ได้เราต้องทำให้ได้
เอาโห
เป็นสิ่งที่ต้องทำให้เขามีความสุขให้ได้
นี
ไม่
่
งั้นถ่ายยังไงให้เขาสวยเรามีมุมไหมว่ามุมนี้ใหม่ดาวิกา
เป้าหมายผม เขาสวยทุกมุมนะจริงๆแล้ว
เรื่อง
เออ
มันอยู่ที่ผมเองแหละบางทีผมถ่ายสั่นมั่งเบลอมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
เออ
คือเขาแบบกดไปมั่วๆยังไงก็สวยหมดเลย
แล้วสวยหมดทุกมุมอะเนาะอะไรที่เป็น
กดไป
แปลก
เขา
มั่วๆก็สวย
กดแบบเออโอ้ยสวยเออสวยอ่ะลั่นสวยสวยหมด
เออ
เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาจะรีบไปทำอย่างอื่น
อ๋อ
ไม่อยากถ่ายรูปไว้แล้ว
อยู่แล้ว
ในหมายว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบบ เวลาแฟนไปเที่ยวต่างแบบไปเที่ยวไหนเงี้ยผู้ชายจะรับหน้าที่เป็นตากล้อง
อ่า
จ้ะ
ใช่เป็นอย่างนี้เยอะ
แล้วผู้หญิงจะแบบขออีกหน่อยได้ไหมยังไม่ได้
อ่า
แก้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยเออ
ยังไม่ได้แก้หน่อย ผู้ชายจะมีความแบบ
แชร์แชร์แชร์รัวๆไป
ใช่ประมาณนั้นก็เป็นคู่หนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ต้องได้สักอัน
แล้ว
ค่ะ
อ่ะแล้วใหม่คอมเมนต์เรื่องการฝีมือการถ่ายพี่เต๋อเป็น
ยังใหม่กี่ช็อตกี่รูป
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นคนอันนี้ต้องให้เครดิตมากๆเพราะว่าตั้ง
ยังไง
เขาไปซื้อกล้องมาใหม่เลยเพื่อที่จะถ่ายใหม่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่แบบ
โอ้
ครับ
ไม่เคยถ่ายรูปเลยอะค่ะ
แล้วพอพี่ ต่อต่อต่อ
แล้ว
แล้วพอพี่เต๋อพอซื้อกล้องมาก็ยังถ่ายไม่ได้อยู่ดีค่ะ
<laughs> เหมือนจะดีแล้วนะ
ครับ
แต่ก็พยายามความพยายามปุ๊บมันก็ชนะใจเราไปแล้วไง
แล้วเวลาพี่เต๋อบอกว่าสวยสวยสวยน้องใหม่ว่าไงคะหยุดเลยไหมลูก
สวยได้อีก
เออ
สวยได้อีก
กี่รูปกี่รูปครั้งแรกกี่รูป
ไม่อยากพูดเลยค่ะ
โอ้โหเกิน200อ่ะ
เขาลงกี่รูป
แล้วเขาลงรูปเดียว
ไม่กล้า
ถ่ายประมาณ200เขาหลับตาปือไปแล้วประมาณ 150 ซึ่งนี่คือเรื่องจริงเลยนะ
เออ เออ
เขาจะเข้าตาปือตาแบบ
ไม่เรา snap ไวไปหรือเปล่าพี่เต๋อ
จังหวะ ใช่ผมความผิดผม กดจังหวะไม่ดี
ไม่รู้ทำไมถ่ายรูป100รูป99รูปคือหลับตา
เออ เออเออ
มีคนเป็นปะวะ
ใช่
เคยทะเลาะกันเรื่องนี้ไหมกับการถ่ายรูปแล้วไม่ได้ดั่งใจน้องใหม่สักทีอย่างเงี้ย
โอ้โห
แรกๆมีนะแรกๆงอนๆกันแรก
เออ
นั่งมองวันอาทิตย์ตกคนเดียวเลยอะ
หรอ
ๆคือมันกดดันมากเพราะ
ไม่ใช่ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่มีเก็บไว้งานหน้า
โอเค
ได้แล้วเขาเขียนแล้วแต่โจหัวขึ้นแล้ว
อ่ะ
พาดหัวเรียบร้อย
อ่ะมันมีงานหน้าแล้วเหรอพี่เก้า
ยังไม่มี
ยัง
แสดงว่าพี่เต๋อเองก็ท้อใจในช่วงแรก
เพื่อมีในอนาคต
อะไรนะครับ
ท้อใจเหมือนกันในช่วงแรกเพราะแบบไม่ได้
วิเขาดึงดราม่าเลยอย่าไปดราม่าอย่าไปเวดราม่า
มันยาก
อย่าไปเวดราม่า
รู้เลยนะคะว่าคู่เราเนี่ยใครบงการเนี่ย
จริงๆ
อ่ะพี่เต๋อถามถึงอนาคตเรากลัวหรือเราเกรง
<laughs> รู้ได้ไงอ่ะ ทั้งไม่กลัวและไม่เกรงครับแต่ว่าผมทำด้วยความรัก
แต่เราเกรงอยู่นะตอนเนี้ย
ผมทำด้วยความรักครับแต่เท้าจิกอยู่นะ
เออ เออ
อย่างช่วงเวลาที่เขามีดราม่าที่ผ่านมาพี่เต๋อให้กำลังใจยังไงบ้าง
อย่าง
ก็ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ก็คือเหมือนว่าเวลาเขามีอะไรเขาก็จะปรึกษาแต่โดยหลักๆแล้วผมก็จะเป็นคนรับฟังมากกว่าเขาก็จะแบบเหมือนแบบมีอะไรเขาก็จะระบายเหมือนแบบบางครั้งเขาก็ไม่รู้จะไปพูดไปเล่ากับใครครับก็ได้แค่คนในครอบครัวพี่ก้าวแล้วก็ผมอะไรเงี้ยทุกคนก็จะอยู่แบบอยู่รอบๆตัวเขา
ค่ะพี่เต๋อเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆ
ส่งดอกไม้ส่งลูกโป่งให้ตลอดใช่ไหม
ก็ส่งให้บ่อยแรกๆจะส่งเวลาทำอะไรผิดผมนะ <laughs> ดอกไม้เนี่ยแต่หลังๆก็เป็นโอกาสบางทีที่เขารู้สึกอ่อนแออะไรเงี้ยเขากลับมาก็เจอดอกไม้เขาก็จะ happy boost อารมณ์เขาขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็เลยจะพยายาม
อืมอย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาดราม่ามันเยอะเขามีร้องไห้ให้เราเห็นหรือว่าอย่างไร
ใช่
ฝั่งนี้เขาดราม่าเลยฝั่งนี้ entertain หน่อยสิ
ฮะเอาให้ฝั่งนั้นก่อนไง
entertain หน่อย
ไม่
แต่ฝั่งนี้
ฝั่ง
อ๋
entertain เออเออ
นู้นเขาอยู่หัวหินอยู่ฝั่งเนี้ยคือกลับมาแล้วอะ
อ
เออเออ
ฝั่งนู้นจะเป็นเรื่องถ่ายรูปอยู่
ยังไม่จบเพราะถ่ายรูปเก่ง
ยังไม่จบไม่จบ
จริงๆเขามีร้องไห้เราไหมพี่เต๋อ
เขาก็มีนะครับก็มีช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอแต่เขาจะไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอให้แบบให้คนอื่นเห็นเขาจะพยายามเก็บคือเขาไม่อยากจะให้คนอื่นรู้สึก down ไปกับเขาอะครับเขาก็จะบอกว่าเก็บมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางครั้งเวลาเขาอยู่คนเดียวหรืออยู่กับคนที่เขาแบบ
เออ
สนิทสนิทเขาก็จะมีบ้าง
เออเขาเคยเห็นน้องแบบเวอร์ชันโมโหไหมเต๋อน้องเวอร์ชันแบบ ฉุนเฉียว
โมโหเราเหรอ
ไม่หรอ
เออเคยเห็นไหม
อุ้ยเขาไม่ได้ entertain ด้วยค่ะ
เห็นไหม
<laughs> เอาเราเอายังไงอ่ะบีบไม่ถูกอ่ะเนี่ย
เหมือน มันจะลากเข้ามาสู่เรื่องของผมยังไงก็ไม่รู้ไม่แน่เขาก็
เออเคยเห็นไหมแบบมุมเวลาแบบน้องเจอกระแสเลยแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยโมโหนะครับเขาจะไปเวแบบเหมือนแบบ
อืม
ทำไม
เออรู้สึกว่าเออทำไมรู้สึกเสียใจอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
ทำไม ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเกิดขึ้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น feel แบบ
ใช่
เออ
นั้นมากกว่าแล้วก็จะถามจะคุยตลอดอะไรเงี้ยแต่จะไม่แบบ
เออ
โกรธเขวี้ยงของอะไรเงี้ยไม่มีค่ะแต่จะเป็นแบบ
เออ เออ
feel คือส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดในชีวิตสิ่งแรกที่ใหม่จะโทษเลยคือใหม่จะโทษตัวเอง
อืม
ใหม่จะไม่ค่อยโทษคนนั้นโทษคนนี้อะไรเงี้ยใหม่จะโทษตัวเองก่อนแล้วก็เหมือน
อ๋อ เออ
อืม
มันก็เลยแย่ค่ะเพราะว่าเราก็จะ
อืม
pressure ตัวเองหนัก
เออ
มากๆแล้วก็ขอแค่มีที่ระบายว่าแบบว่ามีความเครียดอะไรใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไม่ดี
คนรับฟัง อืม อืม
เรื่องดีเราก็ระบายให้เขาฟังแล้วก็แบบคุยพูดคุยกับเขาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้มีแค่เรื่องดราม่าอย่างเดียว
อ่า เออ เออ <laughs> แต่พอน้อง
ใช่
อย่าง
ใหม่โพสต์อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นข่าวคราวเรื่องความสัมพันธ์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยจนเป็นเรื่องเป็นราว
งานเข้าพี่เต๋องานเข้าพี่เต๋อ
อ๋อหมดใจ
งานเข้า
เยอะเหมือนกันเออ
อะครับ
อืม
ผมคือผมไม่รู้เรื่องเลยผมฮะ
เออ
มีเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยง้อยังฮะ ง้ออะไรผมก็งงๆอะไรเงี้ยครับแต่ตอนหลังเราก็รู้อ๋อโอเคแต่ว่ามันเป็นเรื่องในด้านอื่น
เออ เออ
แต่ตอนน้องน้องโพสต์พี่เต๋อก็ถามน้องใช่ไหมว่า
ไม่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูโพสอะไรค่ะ
อะไร
ครับ
เขาไม่เล่น
เออ
ตอน
IG มาเดือนนึงแล้วค่ะ
คือผมก็ไม่ได้ดูไม่ค่อยได้ตามโซเชียลมากเลยครับแล้วพอ
<laughs> เออ
ไม่รู้เลยค่ะว่าหนูโพสอะไร
คนถามผมก็เลยงงๆนิดนึง
ไม่เข้าไอจีสิ
อะไรนะ
เข้าไอจี
โหเก่งนะ
เข้าไอจีเป็นเข้าไอจีก็กด
ไม่รู้ เอาจริงนะถ้าหนูโพสไป2 เดือนเนี้ยพี่เต๋อก็เพิ่งยังไม่รู้หรอกค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออ หรอเออคือเราไม่ได้ตามโซเชียลน้องแบบคอยดูว่าน้องเคลื่อนไหวอะไรยังไงอย่างงี้ใช่ไหม
โนพี่เต๋อเขาอยู่ในโลกความเป็นจริงอะเขาไม่ค่อยอยู่ในโซเชียลเท่าไหร่
เออผมไม่ค่อยได้เข้า
เออ
ซึ่งหนูว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะเพราะเหมือนแบบหนูก็อยากทำได้แบบพี่มั่งเหมือนกันที่แบบว่าแบบครับ
เออ เออ เออ
ที่แบบแบบไม่ต้องแบบเสพโซเชียลเยอะดูเยอะอะไรเงี้ยแล้วผลสุดท้ายมัน toxic แล้วมันเครียดอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยพี่เขา
เออ
happy เขามีความสุขมากแล้วเขาก็แบบไม่ต้องเสพอะไรเยอะอย่างเงี้ยดูในสิ่งที่ตัวเองชอบดูบาส
อืมอืม
ครับ
ดูอะไรไปอะไรเงี้ย
ดูบาสเอาเวลาไปฝึกถ่ายรูป
อืม เออให้น้องเคลื่อนไหวยังไม่จบกับถ่ายรูปนะ
ใช่ครับ ฝึกต้องมือวางยังไง
แสดงเหมือนเรื่องถ่ายรูปมันจะเป็นปมในใจเรา
อันนี้หนักมากอันนี้พยายามสู้กับมันมาหลาย
หนักเลย
เรามีอะไรอยากจะบอกไหมล่ะ
ปีอยู่
จากใจผู้ชายหน่อย
บอกกับนางแบบของเราว่า หลังจากนี้ไปยังไงบ้าง
จ้างช่างภาพเพิ่ม
เออ
<laughs> อาจจะดีกว่า
เออ
อาจจะเหมาะกว่า
แก้ปัญหากับคู่เหมือนคู่อื่นนะเขาว่าจ้างช่างภาพให้แฟนไปเลยจบ
ครับ
อุ้ยอันนี้ก็ดีนะคะพี่เต๋ออันนี้ดีมากนะคะ
เออจริงๆผมว่าอันนี้ก็อาจจะดีเนาะ เออเนาะ
เออ
จ้างเลยค่ะ
ตัดปัญหาเนาะ
ใช่ใช้เงินแก้ไขปัญหา
เออเอออาจจะดีอาจจะดีกว่าอาจจะดีกว่า
ดีค่ะดีค่ะขอบคุณ
เออ
จะเก็บไว้พิจารณาครับ
มากค่ะ ขอบคุณมากเปิดทางให้
เปิดทางให้เหรอ
จะรับไว้พิจารณา
หนู
โอนมา
หึโอ้ยครับ
พี่เป็นช่างภาพเหรอคะ
ไม่โอนโอนค่าชง อ่าหมดยัง
อันนี้เมื่อคือมีข่าวจะสรุปว่าจะประกาศข่าวดีเลยว่าจะยังไง
เออข่าวดีพี่เกที่น้องใหม่บอก
สยบไงสยบทวิตเตอร์ที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเราเลิกกัน
คุกเข่าเร็ว moment เนี้ยแหละ
นี่ไง
เออ ไม่ไม่
กล้อง
ครับ
ไม่เราเป็นผู้หญิงเราให้เขาพูดเอง
เยอะนะ
วันนี้พี่เต๋อออกงานเราพูดมาหลายรอบแล้วพี่เต๋อต้องพูดบ้าง
เออ
โอเคผมจะพูดแล้ว
พูดเลย
อ่า
พูดเลยฉันไม่มี
มีคำถามค่ะมีคำถาม
นักข่าวถามว่าเราจะแต่งงาน
คือ
แต่งเมื่อไหร่
กับข่าวดีอะไรอย่างนี้
โอ้โห
ผมจะมีข่าวดีเมื่อไหร่
อ่า
ติดตามที่ดาวิกา Channel นะฮะ
ว้าย
เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ดาวิกา Channel
อ่ะแม่เชียร์นะแม่ดูหัวเขาปรบมือโอเคแล้วนะ
เข้าไปดูครับ
อย่างนี้ดาวิกาต้องสวยทุกวันไหมถ้าพี่เต๋อจะมาโปรยขนาดนี้
ถ้ามีข่าว เขาสวยทุกวันอยู่แล้ว
โอ้ย
จริงๆ
พี่เต๋อกระเป๋าตุงตุงใส่อะไรมาไหมฮะกระเป๋าสูทมันตุงตุง
ไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีเลยเหรอ
ตรงไหนคะ
แห้งเลย
อ๋อ
กะให้เอาแหวนมา
อ๋อ
อาใหม่รู้สึกไงบ้างเราต้องสวยทุกวันไหมถ้ามันจะต้องมี moment นั้นเกิดขึ้น เราต้องคิดเผื่อไว้ไหม
อุ้ยหนูต้องสวยหลายปีเลยนะคะถ้าอย่างนั้นนะ
โอ้โห
หนูต้องเป็นปีเลยนะสวยทุกวันไม่ไหวอ่ะ
คือ พี่เต๋อเขากล่าวว่าให้เราตั้งหลักไม่ได้หรือเปล่า
โอ้โห
แบบ feel แบบว่ามาเซอร์ไพรส์ไงเขาต้องให้เราไม่รู้ตัว
บอกก่อนได้ไหมอ่ะ
แต่เขาไม่
เอออ่ะ
บอกก่อนใช่อ๋อเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ดิ
โอ้
ไม่เห็นนะ
แล้วเล่นเองก็กดดันเหมือนกันเมื่อกี้เหวอจริงเหรอ
ทำจริงร้องไห้เลยนะน้ำตามา
ภาพมาตรการใหม่
น้ำตามาแล้ว
ร้องไห้เลยไม่คิดว่าเพื่อนจะมาอยู่เยอะขนาดนี้
สักขีพยานเยอะ
ยังครับยัง
เยอะมากเลยอ่ะ
ใกล้ยังใกล้ยังพี่เต๋อ
ไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อน
หมายถึงว่า
<laughs> หมายถึงว่า
ให้เราถามไปเรื่อยๆก่อน
ตอนนี้ก็ทำงานทำอะไรไปก่อนครับเรื่อย
อ่า
ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้
ๆยัง ไม่ได้แบบรีบมากครับ
แต่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน part ของความพร้อมไหมฮะสำหรับเรา ในวัยนี้ช่วงนี้
ก็จริงๆถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ค่อนข้างมีความพร้อมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่อยากทำกันอยู่ทั้ง
อ่า เออ
เอาเลยนะเราเข้า
คู่ครับ
ใช่ใช่
งานแต่งพร้อมแล้วนะงานไหนใครแบบน้อง
ใช่ครับ ใช่ ค่อยๆแยบเหรอ
ค่อยๆแย้มค่อยๆแย้ม <laughs> โอเค โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ